เข้ามาหาสบตากับว่าแม่น หัวใจแล่นฮอดตรงป้องคุณเด้อพี่ วันนี้พบพี่ที่วังพุธ หัวใจจุดประเด็นเมื่อเห็นเธอ มาบวงสรวงปู่สิ่งของได้พบเจอ บอกรักเธอรักเธออีกมือนี่ได้ที่พาเที่ยวฟังลำวังพุธนี้ประจำเข้าฟังลำจนแจ้ง พอแสงตะเวนขึ้นได้ยืนมองน้ำพีนอว่าจากมือนี่บ่เห็นพี่ติดต่อมา น้องเลยมาถ่าอยู่วัดป่าวังน้ำเย็น
สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันที่
วัดที่งามโดดเด่นคอยเห็นอายมาขอพร
29 ตุลาคม
วัดเป็นตาสะออนอายมาขอพร
2567 นะทุกคน เรามางานบุญกฐิน
อีหลีบ
แล้วก็มาให้กำลังใจประถมบันเทิงศิลป์
ได้ยินเพื่อนนั้นมาบอก เขาลักตอกหัวมึงซึ่งบ่นอ ระวังเด้อมึงสิน้ำตาคลอบรีรอขอไปดู
ลานวั
กัน
ด
วันนั้นเที่ยวน้ำเย็นเป็นพี่
กว้างๆวันนี้แน่นขนาดเลยทุกคน
เสียงเซียมซีไหว้พระกับใครน้อ เมื่อบังแสงเศร้า
จากลานกว้างๆ
แสงเศร้าไปเอากันกับหมู มันแสงเศร้าไปเอากันกับหมูหัวกูด้าเทือนี่เป็นสีซ้ำพี่ชายว่าเพื่อน่อายใจกูน้อยกายใจจากว่าเป็นแนวใดไป
อยู ใต้ร่ม โดมถาวร
กางเต็นท์ให้พ่อก่อน
นอกหัวกัน
ทุกคน
ดนตรีกางเต็นท์ให้พ่อก่อนดนตรีกางเต็นท์ก่อนเลยด่วนเลยครับ
ก่อน
ดนตรี
ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วทุกคน <laughs> วันก่อนศิลปินภูไทย
ขอเวลาดนตรีกลางเต็นท์แป๊บนึงครับแป๊บเดียวพี่น้องครับ
ก็เจอฝนที่นครสวรรค์ วันนี้ประถมบันเทิงศิลป์ที่จังหวัดชัยภูมิ
ปัจจัยสำคัญกว่าทุกอย่างก็คือดนตรีครับถูกฝนบ้างตีนิดเดียวไม่มีปัญหาแต่อย่างอื่นยังสู้ไหว
ฝนก็เริ่มทยอยลงมาทุกคน ดนตรี ก็ต้องเริ่ม หา กำบังฝนนะทุกคน
มันปล่อยๆกันเลย คือต้อง save ไว้ก่อนเนี่ยครับ
งานบุญกฐิน
ปฐมตั้งแต่เปิดวงเดือนกว่า
<laughs> ทุกคน เจอฝน
ยอมรับว่าเจอฝนไปเกือบ 20 คิว
วันนี้วันที่ 29 เขาบอกว่าเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคน ปลายฝนต้นหนาว
ความสวยงาม
คืนนี้คือมีไลฟ์สดให้ชมกันด้วยนะทุกคนนะโดยอินดี้สมาย ผลงานของประถมบันเทิงศิลป์ในปีที่แล้วนะทุกคนฤดูกาลที่แล้ว
บ่แห้ง
นับว่า
หรือหลายๆ
ระบบเสียงนั้นสุดยอดนะ
ถ้าเวทีลมก็ไม่น่าเกิดปัญหา สำหรับการแสดงแต่ดนตรีนิดหน่อยเดียวก็ได้
ด้านใน เวทีแล้วก็
พี่น้อง
แสงสีก็นับว่าสุดยอดวงหนึ่งอะทุกคน
เดี๋ยวให้กับ อาจารย์ดนตรี
แล้วก็จากผลการโหวตนี่ก็
พอใจทุ่มใจดนตรีแป๊บหนึ่ง
ถ้าจำไม่ผิดคือได้อันดับหนึ่งด้วยนะทุกคนในฤดูกาลที่แล้ว
แต่ฝนปล่อยๆ
ปีนี้เป็นครั้งแรกนะ เปิดฤดูกาล 67 68 เราก็ได้มาชมมาดูให้กำลังใจเป็นครั้งแรกนะทุกคน ลองดูซิว่าผลงานปีนี้เป็นยังไง